สวยกว่าตรงไปไหมสยสวยกว่าีบอนน่ะยังยังไม่เจออ๋อเหรอโอเคยังไม่เจอออกไปน้อง้องน้องชเต็มแยัแชเต็มแล้วใช่ไมอบอยู่พี่ีจะบอกว่ากล้องที่ตอนนี้หน Bye. ที่ด้วยไหมอ่ะแค่ทำตัวดีๆลูกพอท,ทีมันยิ่งใหญ่ไปนอนมันยากไปเนาะอ่าเชิญเชิญท่านประธานขึ้นเกียง มันมีรูเต็มเลยเอาไม่รอดหรอกยังไงไม,มันก็ต้องเข้าไป่ย ก็เมื่อกี้ผหลินเรียกมันก็เลยมามันอยู่มันอยู่ี่งี้แตมมันถ้าจะสนุกกว่าอยู่สวนสันเนาะมัสนุกกว่าไหมอ่ะสวนนี้ไม่ันเนาะทีน้เออเออมันมีสลามากเลยอไปสวนสันนี่เศร้าเนาะสวนสันนี่เศร้าเร์วคำโฆรณาครเซอร์ มาแม่กน่งีนปูเอาไปกินไที่ทรีบหลบมาเชียนะปูตัวใหญ่พอเห็นปูอขยับเร็วเชียวปูตัวใหญ่ไม่ก็บอกหลบ่ดาฉันก็หลบพี่ไม่ไ้นี่จะยังไงไปอ่หลหลไอ้คก็่าไปซ้ายซีไปซายได้ไมกระโดดไ้อนันนะคพี่เอ็นจี้อนนันื่อนี่ล้มไอ้นมันเจ็บไปแองมันไม่ยอมออกอ่ะไอ้่่เวสเราไม่ยอมอันนี้จะมันอมมกหอมแล้ว ตอนแรกตอนแรกปีกขวามานะันอ oh. ่ะพูดมันอ่ะเหมือนติงอยู่กตรงนก้อนนั้นอะมันพวาน ดูสิเยอะเยอะมากเลยลังลับอยู่นะคะ อีกตัวหน,นึ่งจะใหญ่มากใกล้กัมากเลย